หืม
ตาดู ตาดู
เอาอะไรมาใส่ถุงลูก ใส่ถุงเหรอ
ตาดู ตาดู
เอาลูกโป่งใส่ถุง ถุงนี้ใส่ไม่ได้ถุงนี้มันเล็กไป ถุงนี้เล็กไปลูกเอาไปถุงใหญ่ถุงใหญ่ไปเอา ถุงใหญ่ถุงดำอ่ะ อ่า เออ ใส่ <laughs> จะไปเที่ยวแล้วครับใส่ถุงแล้วเอาปอนไปใส่ถุงแล้ว เอาลูกบองมาใส่ถุงแล้วไปเอามาใส่ถุงไป
เรา เอามาเอามา
ใส่ได้ไหมลูก กล้าไปเอาลูกโป่งตัวเองมาไป ไปใส่ถุง
แม่เธอดู
แต่แม่ใส่ถุงให้มา
ก็จัง แม่
จ้าจ้าจ้า